ของ เอ่อการดำเนินการของรดจิตอาสาเป็นการปฏิบัติของหน่วยประชุมไปแล้วเราก็ได้มีการประสานงานกับ การปฏิบัติให้เกิดลักษณะ การปฏิบัติงานจริงเราก็มีการนำเสนออยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมในส่วนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ การ แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มีการเพิ่มเติมในเรื่องของการในเรื่องของเขาให้ให้ให้ ให้ข้อพิจารณามาว่าอยากให้ ให้ความสำคัญในเรื่องของปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของการเสวนาซะนะครับโดยให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการเสวนานะครับ อื่นๆก็จะเป็นนะครับ จากการประสานงานเพิ่มเติมก็สรุปออกมาเป็น รวมของภาคกิจกรรมนะครับก็จะประกอบด้วย การดนตรีการแสดงตอนนี้เราก็มีการวางแผนไว้ว่าเราจะเชิญมวลชนเข้ามาในพื้นที่จะมีเรื่องของพิธีกรกลางนี่ก็จัดจากมณฑลทหารบกสิบห้านี่เป็นกิจกรรมในสองกิจกรรมที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จาก ร่างกำหนดการเดิมรวมถึงการมาถึงโรงเรียนบ้านลาดจะลงจุดลงรถนะครับเราก็จะเยี่ยมชมนิทรรศการในส่วนของโรงอาหารเปราะบางกลุ่มเป้าหมายรวมถึงอุปกรณ์กีฬากับทางโรงเรียนก็เซตไว้เป็นโรงเรียนบ้านลาดนะครับแล้วก็จะเดินทางขยายอีกทีหนึ่งว่าพื้นที่เดิมที่กำหนดไว้เนี่ย จะเพียงพอหรือไม่นะครับหรือจะต้องมีการขยายจุดอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็จะทำเป็นรูปแบบการนำเสนอก็ไม่เกินสิบนาทีครับที่ที่นิทรรศการครับเมื่อสักครู่
การนำเสนอเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะดาวลงไปถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบุรี
การผลิตในส่วนของสื่อหลักก็คือสื่อโทรทัศน์สื่อวิทยุนะคะเป็นกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าไงเดี๋ยวจะจะทำเป็นแผนประชาสัมพันธ์ให้ก็ได้นะคะเพราะว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยความ
อย่าเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนิดนึง จุดที่เตรียมรับ
เอ่อเดินทางเข้ามาโรงเรียนบ้านลาดแล้วก็จะ จอดรถบริเวณด้านหน้าโรงอาหาร รถเทียบ
ทางผมเป็นผู้บรรยายเองครับผมบรรยายแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับโครงสร้างของ ไปเก็บตามภาควิชาครับผม แล้วก็มีโครงสร้างของศูนย์การศึกษาพัฒนาด้านภาพภาพในจอวิดีทัศน์แล้วก็จะมีจอบอร์ด จัดบอร์ดให้ได้ทราบครับผมประกอบด้วย
เกี่ยวพันกันจริงๆเรื่องของเกษตรก็จะมีทางของดรของที่แล้วก็ของกรมน.
เดี๋ยวเราอะไรก่อนเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปด้านหน้า
ต้นนี้จะอยู่ที่